มาแล้วครับตัวละครใหม่ในเซิร์ฟเวอร์จีนอัศวินจักรกลระดับ SSR บวกรูปร่างโมเดลต่างๆที่เราได้เคยเห็นไปบอกเลยว่าอันนี้ทำออกมาได้เท่มากๆรวมไปถึงตัวละครตัวนี้ยังจะมาเป็น core ใหม่ให้กับทีมฮีโร่ด้วยครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่านะตอนนี้ผมมีตั๋วดำดองรออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองใบตัวละครตัวนี้ต้องตกมาเป็นของผมหนึ่งตัวอย่างแน่นอนแต่ก่อนที่เพื่อนๆทุกท่านจะเข้าไปรับชมการสุ่มกาชาต่างๆก็อย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์คลิปวิดีโอนี้กดแชร์คลิปวิดีโอนี้และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะ Richman Shop เว็บเติมเงินเกม One Punch Man The Strongest Mobile ในราคาถูกคุ้มปลอดภัยรวดเร็วทันใจบริการการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวเชียวและที่สำคัญแพ็คแต่ละแพ็คของเขาบอกเลยว่าเติมถูกกว่าเติมเองมากๆวิธีการเติมก็แค่ใช้ ยู ไอ ดี ชื่อตัวละครและก็เลขเซิร์ฟเวอร์เท่านั้นสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะไปกดไปที่ลิงก์ Richman Shop ที่อยู่ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้หรือจะติดต่อผ่าน ไลน์ at Richman Shop ก็ได้อย่าลืมต้องมีแอดอยู่นำหน้าด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ทางเว็บ Richman Shop ก็ยังมีการบริการการเติมเงินเกมอื่นๆอีกมากมายใครที่เป็นสายเปย์สายทุ่มทุนก็อย่าลืมเข้าไปใช้บริการกันได้ Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
Richman Shop ฉลอง สามแสน sub แจกยับซับกระจาย แจกหนักกว่า เจ็ดหมื่น บาท แจก Nothing Phone มือถือแฟชั่นสุดจี๊ด และหูฟัง Razer Hammerhead Pro หูฟังสำหรับเกมเมอร์ และ Gift Voucher มูลค่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท มากกว่าร้อยรางวัล พร้อมกิจกรรมชิงโชค สอง ชั้น อยากรู้ปะล่ะ อยากรู้ก็ทักมาเลยที่ Richman Shop ทั้งในเฟซและ ไลน์
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกเพศทุกวัยทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม One Punch Man The Strongest เซิร์ฟเวอร์จีนหลังจากคลิปเมื่อวานที่ผมได้ทำการสุ่มเจ้าตัวโกเคสึระดับ SSR บวกของเซิร์ฟเวอร์ไทยไปวันนี้กระผมเองก็จะมาทำการจัดสุ่มเจ้าตัวละครใหม่ล่าสุดในเซิร์ฟเวอร์จีนกันบ้างนั่นก็คืออัศวินจักรกลระดับ SSR บวกความสามารถรายละเอียดต่างๆของตัวละครตัวนี้ผมเคยได้ทำคลิป Review แปลไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ยังฟังแล้วไม่ชัดเจนยังคงงงงวยเหมือนกับผมอยู่แนะนำให้รอคลิปพรุ่งนี้เดี๋ยวจะจัด Review ตัวนี้แบบเต็มๆให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีกหนึ่งรอบเนื่องจากตอนนี้ผมมีตัวดำดองรออยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองใบคาดว่ายังไงตัวละครตัวนี้น่าจะตกมาเป็นของผมอย่างแน่นอนอย่างน้อยหนึ่งตัวเศษหินปลุกตื่นอัพฮีโร่ เอส อาร์ บวกก็มีดองอยู่แล้วสองเมตรถ้าเปิดไปเยอะขนาดนี้แล้วไม่ได้ลูกแก้วขึ้นมาเนี่ยก็ชิบหายกันเลยนะแต่ถ้าให้ดูโดยรวมยังไงยังไงก็ได้อยู่ดีเพราะผมสามารถซื้อได้เพิ่มอีกสิบใบก็จะมีตัวดำตรงนี้ดองรออยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามีแจกตรงนี้อีกสองใบและก็ยังมีการแจกกิจกรรมใหม่ไอ้ตรงนี้อีกประมาณสาม สี่ ห้า หกใบสรุปเลยตัวละครตัวนี้ไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะเอาเป็นว่าเรามาจัดกันตั้งแต่หนึ่งโลแรกหรือว่าสิบใบแรกกันเลยดีกว่าครับคุณผู้ชมสำหรับการเปิดกาชาในเซิร์ฟเวอร์จีนยังคงเป็นรูปแบบเก่านะแล้วก็มีไซตามะวิดพื้นพร้อมกับตัวละครระดับ เอส อาร์ โผล่มาหนึ่งตัวอันนี้การันตีอยู่แล้ว ทุกๆรอบพร้อมยังได้รับเศษอัศวินจักรกล เอส อาร์ บวกมาอีกสี่เศษจัดกันมาต่อในรอบที่ยี่สิบใบครับยังคงได้ตัวละครเอส
竜王 はいかなる相手でも切
อาร์มาเหมือนเดิมฮะไปกันต่อครับในรอบที่สามหรือว่าสามสิบใบจังหวะนี้โอ้โหดูดิ เอส อาร์ มาอีกแล้วสีทองสีทองยังไม่มีประกายออกมาเลยนะดวงผมอะไรมันจะเกลือขนาดนี้ครับเนี่ยตั้งแต่เซิร์ฟไทยเมื่อวานแล้วนะวันนี้ยังจะเกลืออีกจัดกันต่อครับอีกสิบใบรอบนี้โอ้โห เอส อาร์ มาขั้นก่อนรอบแรกซึ่งถ้าเกิดเขามาขั้นแบบนี้ตัวละครต่อไปอาจจะมีสีทองโผล่มาก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นต้องจัดออกมาครับสีทองยังไงยังไง ยังคงความ เอส อาร์ อยู่เหมือนเดิมรอบต่อไปจะเป็นรอบที่ห้าสิบใบครับจังหวะนี้กดมาเลยครับขอหน่อยได้ไหมสีทองลูกแก้วหนึ่งเม็ดเด่นๆ เกลือยันเซิร์ฟจีนอะไรครับเนี่ยโอ้โห ดวงเกลือมากห้าสิบใบแล้วสีทองยังไม่โผล่เลยนะเอาจัดกันมาต่อครับในรอบที่หกสิบฮะจังหวะนี้ยังไงดีสีทองสีทองโบ๊ะเข้าไปโอ้โห เอส อาร์ อีกแล้ว สุดจัดจริงครับผมการการันตีสิบใบถึงแปดสิบใบมันกะเอาสุดจริงๆครับเอารอบที่เจ็ดสิบครับจังหวะนี้เอามีการค้างแล้วเว้ยลูกแก้วขอลูกแก้วสีทองขอเป็นลูกแก้วสีทองโอ้โห ดันออกมาเป็นเศษหินปลุกตื่น เอส อาร์ บวกของฮีโร่อะไรวะน่าเอาโหแล้วก็มีแถมมาอีกหนึ่งตัวเป็นตัวละครอัศวินจักรกลนั่นแหละแน่นอนครับจังหวะนี้สีทองมาสองแต่ดันได้เป็นหินกับตัวละครมาแทนนะใจจริงผมอยากได้ลูกแก้วมากแต่ก็ไม่ได้เอาเป็นว่ามันออกมาให้สองตัวขนาดนี้ก็ถือว่าดวงดีแล้วแหละจัดกันต่อครับอีกสิบใบครับผมตอนนี้เหลืออยู่แปดสิบห้าใบนะตัวละครระดับ เอส อาร์ มาอีกแล้วเมื่อกี้น่าจะโดนการันตีไปตอนเจ็ดสิบใบอันนี้เป็นรอบที่แปดสิบใบนะคุณผู้ชมจัดกันมาต่อครับผมอีกสิบใบครับจังหวะนี้เป็นรอบที่เก้าสิบได้ตัวละครเอสอาร์
今日の優勝にこそ
มาเป็นตัวละครที่สามนะนั่นก็คือบาคุซันร่างคนนั่นเองแล้วก็ต่อด้วยยาวๆครับระดับ
生まれるのだ。
R และก็ เอส อาร์ อีกหนึ่งตัวโอ้ยเกลือจริงว่ะเซิร์ฟจีนของมันแจกเยอะนะแต่ความเกลือความดวงนี่มันอยู่ที่ ไอ ดี จริงๆจัดกันไปต่อครับผมอีกสิบใบฮะยังไงฮะจังหวะนี้ยาวๆยังไงลูกแก้วโอ้โหไม่ออกด้วย เอส อาร์ อีกแล้วอือทำไมการการันตีรอบนี้มันช่างเกลือเหลือเกินเหลือหกสิบใบแล้วครับคุณผู้ชมจะได้ปะเนี่ยตัวละครจัดกันมาครับอีกสิบใบฮะยาวๆรัวๆจังหวะนี้เรียบร้อยความเกลือมาอีกแล้วจ้ะอื
我々は増えすぎた。
อสุดจัดจริงๆไอ
よって地上をことにしたんだ。
ดี นี้อะไรมันจะเกลือขนาดนั้นครับเนี่ยดูสิล่อไปหลายรอบแล้วนะยังคงความเกลืออยู่อีกแต่การการันตีตรงนี้จะอยู่ที่สี่สิบเอ็ดใบขาดอีกสี่สิบใบก็จะครบแปดสิบเพราะฉะนั้นไม่ต้องรอช้าเราไปจัดกันต่อเลยครับอีกสิบใบนะจุดๆนี้เอาให้มันเจ็บแบบจุกๆกันไปเลยฮะรอบนี้จะเป็นการการันตีที่ห้าสิบใบนะคุณผู้ชมแต่โดยรวมที่เปิดไปแล้วก็น่าจะหนึ่งร้อยใบแล้วมั้งจัดกันต่อครับรอบนี้เป็นการการันตีที่หกสิบจะมีแววหรือเปล่าโอ้โห แวว เอส อาร์ ล้วนๆจ้ะมันการันตีแบบสุดจัดจริงนะมันไม่เคยออกที่แบบอาจจะมีสี่สิบ
と思っていると。
ห้าสิบ สามสิบไม่มีเลยตั้งแต่ที่ผมเปิดมาส่วนใหญ่แม่งจะมาประมาณเจ็ดสิบ แปดสิบตลอดจัดกันไปครับรอบนี้เป็นรอบที่เจ็ดสิบแล้วก็ได้หินมาก่อนแล้วฮะอันแรกหินอีกแล้วไม่รู้จะออกมาทำไมบ่อยๆนะหินแล้วดูมันดูเขาทำโอ้โหสีทองสองอันแต่ดันได้เป็นตัวละครกับหินเออดีจริงสรุปโดนการการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบใบจ้าโอ้โห อะไรครับเนี่ยอัศวินจักรกลได้ยากขนาดนั้นเลยเหรอถามจริงกะเอาการันตีเลยใช่ไหมเนี่ยตัวละครที่มีคอเนี่ยจะข้ามก็ไม่ได้ด้วยนะเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่แบบสำคัญและจำเป็นที่จะต้องมีมากๆหากใครที่ยังใช้คอเกริวกันชูบ เอส อาร์ บวกอยู่บอกเลยว่าเละจ้ะเหลืออีกยี่สิบก็เอาให้มันจบๆครบๆกันไปนะสุดท้ายก็โดนการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบอยู่ดีครับณจุดๆนี้ดวงแม่งแบบอย่างก็เอาเฮ้ยเราได้เฉยเลย โอ้พระเจ้าช่วยโอ้ยไม่ได้คาดหวังไม่ได้คาดหวัง ขอบคุณมากๆครับเกมโอ้ย นึกว่าจะโดนการันตีหนึ่งร้อยแปดสิบคุณพระคุณเจ้าโอ้โห สุดจัดครับผมโดนไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบใบนะได้ลูกแก้วอัศวินจากกด เอส อาร์ บวกมาแล้วโอ้โห อย่าบอกนี่มันคือเคล็ดลับหรือเปล่าเนี่ยมีการมาเปิดรูปตรงนี้ปุ๊บแล้วแบบได้ลูกแก้วเลยไงสงสัยตัวเกมเขาจะสงสารเอาเรื่องเว้ยเฮ้ยคุณผู้ชมแม่งมาจนได้ฮะสุดจัดจริงๆอัศวินจากกด เอส อาร์ บวกตัวนี้ขอบพระคุณมากครับอย่างสูง <laughs> ตอนแรกยังบ่นยังด่ามันอยู่เลยนะรอบนี้มาชมมันซะแล้วเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาประสานรูปภาพของเขากันเลยดีกว่าครับสำหรับอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกรู้สึกว่าไอหินปลุกตื่นตรงนี้ผมไม่ได้ไปรับจากการการันตีเลยนะเพราะโดยส่วนตัวมีดองไว้อยู่แล้วสองเม็ดแล้วก็ยังเปิดมาได้อีกสองเม็ดเพราะฉะนั้นรวมร่างกันไปเลยครับบรึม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 อัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกตกมาเป็นของเราเรียบร้อยจ้า โอ้โหยังเด่นครับส่วนของรางวัลการตอบแทนยังมีให้เราได้กดรับอีกเพียบครับดูสิโอ้โหได้ไปแล้วฮะมีเศษมาอีกนี่เลยสิบห้าเศษพร้อมกับตัวละครของเขาอีกสี่สิบครับผมได้ซ้ำมานะซึ่งใจจริงผมอยากให้เซิร์ฟเวอร์ ซี หรือเซิร์ฟเวอร์ไทยทำแบบนี้มากเพราะเมื่อวานผมเห็นคนไปเปิดมาประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบได้ลูกแก้วมาแล้วแต่ดันไม่ได้ตัวละครคือแบบอย่างห่วยเพราะฉะนั้น จี เอ็ม เซิร์ฟไทยหรือทีมงานเซิร์ฟไทยควรทำแบบนี้ได้แล้วนะจ๊ะเพราะตอนนี้เซิร์ฟเวอร์จีนเขามีการการันตีตัวละครร่างที่หนึ่งตอนห้าสิบใบพร้อมนะปัจจุบันตอนนี้ยังมีการการันตีแบบใหม่เพิ่มเติมมาอีกหากเราเปิดตั๋วดำครบสองร้อยสี่สิบใบได้รับกล่องสุ่มลูกแก้วหรือว่ากล่องเลือกรับลูกแก้วตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกไปเลยหนึ่งเม็ดและยังมีเศษฮีโร่ปลุกตื่น เอส เอส อาร์ บวกให้กับเราอีกหนึ่งเศษกล่องอันนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆเพราะถ้าหากใครที่อยากทำตัวละคร เอส เอส อาร์ บวกให้กลายไปเป็นเลเวล passive ที่สองกล่องกล่องนี้ตอนสองร้อยสี่สิบใบจะเป็นอะไรที่ดีโคตรๆเพราะเราสามารถเลือกรับได้เลยว่าเราจะเอาตัวละครตัวไหนที่ภายในเกมนั้นเคยมีมาให้เราได้เปิดลาก่อนนะเกริวกันชูบ เอส เอส อาร์ บวกอุปกรณ์เฉพาะสามดาวของฉันเพราะที่ของเธอจะโดนแทนที่ด้วยอัศวินจักรกล เอส เอส อาร์ บวกจ้ะคอ skill อย่างโหดบอกเลยตัวนี้ไม่เชื่อเดี๋ยวผมมาลองลงด่านให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันเมื่อเริ่มเข้าสู่สนามหรือว่าเริ่ม turn แรกสังเกตดูหลอดเลือดฝั่งทางซ้ายมือจากทีมของผมจัดไปเลยครับเม็ด gem โคตรของโคตรเยอะเลือดสำรองแม่งเยอะชิบหายแล้วแต่ละเลือดหรือแต่ละหลอดเนี่ยมันตีค่าประมาณเกือบ ส สองสาม ล้านได้เลยนะโอ้โหดูดิโคตรเถื่อนนะสำหรับคอ skill อัศวินจักรกล SSR บวกสุดจัดจริงตัวละครตัวนี้ถ้าใครไม่เปิดหานี่ถือว่าดวงซวยสุดๆนะส่วนอาวุธเฉพาะสามดาวนี่แทบจะไม่จำเป็นที่จะต้องมีเลยก็เป็นไปได้เอาเป็นว่าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้จริงๆฮะใครที่อยากดูคลิป Review แบบเต็มๆเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้จะจัดมาให้ชมแบบละเอียดยิบๆเอาเป็นว่าก่อนที่คลิปวิดีโอนี้จะจบลงกันไปอย่าลืมที่จะช่วยกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้กดแชร์ให้ทั่วถึงกด Subscribe และที่สำคัญปุ่มระฆังกระดิ่งอย่าให้พลาดเพราะเวลามีคลิปใหม่ๆมันจะแจ้งเตือนให้กับเพื่อนๆทุกๆท่านทราบกันแบบทั่วหน้าและสิ่งสุดท้ายนี้นะครับถ้าหากว่าคลิปวิดีโอนี้มีคำพูดคำจาหยาบคายอะไรหลุดออกไปก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยใครที่ติดตามอยู่ก็ต้องขอบคุณมากๆและถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกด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 กันเข้ามาเยอะๆนะจ๊ะคุณผู้ชมทุกๆท่าน
ร้าน Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า สามแสน คน เติมเกมชั้นนำในราคาสุดคุ้มปลอดภัยด้วยระบบ Official เพียงแอดไลน์ at Richman Shop หรือทางเว็บไซต์ richman shop dot com เติมเร็วดุจสายฟ้าดูแลดุจญาติมิตร เติมถูกเติมไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องนึกถึง Richman Shop Shop Shop.